นะคะช่วงนี้พาไปดูหน้ากากอนามัยแบบแปลกๆเจ๋งๆกันบ้างนะคะคือเดิมทีเนี่ยเวลาเราสวมใส่หน้ากากอนามัยเราพูดอะไรบางทีเสียงมันไม่พุ่งเนาะมันก็จะอู้อี้แล้วก็ฟังยากนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นรูปปากด้วยแต่ว่าหนุ่มคนนึงค่ะออกแบบหน้ากากอนามัยแบบที่จะเห็นรูปปากของเราด้วยนะคะเพราะว่ามันติดไฟ แอล อี ดี และสามารถขยับปากตามเสียงที่เราพูดได้ค่ะ
This one.
นี่แหละค่ะโปรแกรมเมอร์หนุ่มไทเลอร์นะคะเขาได้ออกแบบหน้ากากผ้าเสริมฟังก์ชันพิเศษนะคะใส่เหมือนกับเป็นชิปคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กลงไปนะคะแล้วก็แสดงผลผ่านทางหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งจะเปลี่ยนตำแหน่งแสดงไฟตามจุดเมื่อผู้ใส่เริ่มพูดเหมือนกับเป็นการแสดงให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าตอนนี้ ฉันกำลังขยับปากอยู่นะฉันกำลังพูดอยู่นะแล้วไอเดียนี้นะคะสามารถช่วยบ่งบอกได้ว่าคนที่ใส่หน้ากากเนี่ยกำลังพูดอยู่หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะสมมติว่าแค่อยากจะยิ้มอะค่ะแต่ว่าพอใส่หน้ากากอนามัยมันมันยิ้มไปมันก็ไม่เห็นนะเนาะก็สามารถควบคุมได้เพียงแค่เดาะลิ้นหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะเอ่อทำให้รูปปากที่เป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันยิ้มให้เราได้ด้วย
First of all, tell me why.
สำหรับสิ่งประดิษฐ์แผง แอล อี ดี ขนาดเล็กนี้นะคะสามารถใส่คู่กับหน้ากากผ้าได้แบบไม่มีปัญหาและตัวไทเลอร์ที่เป็นคนออกแบบเองเขาบอกว่าเขากำลังสงสัยว่าเอ่อเจ้าหน้ากากที่มีไฟรูปปากแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงไหมและถ้ามีมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็เลยหาในช่องทางออนไลน์ว่ามันมีขายไหมนะคะแล้วก็แต่พบว่ามันไม่มีใครทำเลยก็เลยตัดสินใจสร้างมันเองเลยแล้วกันนะคะเขาก็ได้แชร์วิธีการทำให้กับคนอื่นด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยนะลองทำที่บ้านได้ซึ่งพื้นฐานของมันนะคะก็คือบอร์ดเป็นเหมือนกับ บอร์ด Arduino Nano นะคะเป็นบอร์ดที่ได้รับความนิยมในการใช้งานด้านโปรแกรมระดับไมโครคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกับแผงบอร์ด Raspberry Pi นะคะ ตัวบอร์ดเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นส่วนควบคุมไฟ แอล อี ดี และระบบจดจำเสียงของหน้ากากทั้งหมดเนี่ยอาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด เก้า โวลต์เขาใช้เวลาสร้างประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะก็สามารถออกมาเป็นเหมือนกับเป็น prototype ต้นแบบออกมานะคะแล้วก็แก้ไขจนกระทั่งเข้าที่เข้าทางก็ออกมาแบบในคลิปที่เราเห็นอยู่นี้ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดอยู่กับหน้ากากผ้านะคะสามารถถอดออกได้เพื่อใช้ทำความสะอาดทั้งตัวหน้ากากและก็ตัวอุปกรณ์ควบคุมด้วยสำหรับการที่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าติดอยู่ที่หน้ากากเนี่ยจะทำให้มีความร้อนสูงหรือเปล่านะคะซึ่งก็ได้รับคำตอบแล้วว่าใช่มันจะมีความร้อนนะคะแล้วก็มันไม่ได้รับมาตรฐานสากลอะไรเพราะว่าเขาประดิษฐ์เองเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะดูเก๋ๆแต่ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับเด็กๆมาสวมใส่หรือว่าบุคลากรทางแพทย์ก็ไม่เหมาะเช่นเดียวกันเพราะว่าไม่ควรที่จะสวมใส่เป็นเวลานานด้วยนะคะ
About forty pounds, most of which went on this flex.